สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านนอกเซเมนต้ามีเมนูซุปเต้าหู้ไข่มาฝากทุกทุกท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณหั่นขึ้นช่ายเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำขึ้นช่ายใส่ถ้วยและพักไว้ค่ะ ต่อมาให้คุณหั่นเต้าหู้ไข่ให้ได้สี่ชิ้นค่ะ นี่คือหมูบดค่ะ นี่คือวุ้นเส้นที่แช่น้ำให้นิ่มแล้วค่ะ และนี่คือฟองเต้าหู้ค่ะ นี่คือเห็ดหูหนู นี่คือดอกไม้จันทร์ค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำน้ำใส่หม้อและยกหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ หลังจากน้ำเริ่มเดือดแล้วให้นำช้อนกินข้าว ตักหมูใส่ลงไปในหม้อตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหมูบดสุกแล้วให้ใส่ซีอิ๊วขาวตามลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมู ต่อมาใส่เกลือค่ะ ใส่เต้าหู้ไข่ ใส่เห็ด ใส่ฟองเต้าหู้ ใส่วุ้นเส้นค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ทัพพีคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วให้ใส่ขึ้นช่ายตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง ต้มจืดเต้าหู้ไข่สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ